สามสองหนึ่งไป จากเมื่อที่เราเฮ็ดได้แปดสิบกว่าวิครับมื้อนี้เราจะมาแก้มือบังปุ๋ยนะครับลำตัวสามสิบเซนมาเบิ่งกันครับว่าเราสิผ่านบ่ครับ ตัวนี้ล่างก็สิใส่แล้วเด้อครับ มันๆจังหน่อยแต่ว่าตัวนี้บ่ปานใด ก็สิเอาส่ำนี้ครับมันค่ำแล้ว เอาปล่อยว่าแห้งปานใด แต่ว่าตัวนี้เรา บ่เอาแน่นส่ำมื้อวาน ขอที่ขอให้ทีมงาน จงโชคดีจงหมานสูงสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ สามสองหนึ่งไป เขาหนาเดี๋ยววะ
เอาคือมันไม่เอาที่เฮ้ยหางขาดบ่
ฮะ
หางขาดบ่
แน่เห็นบ่ล่ะครับแน่พอดี โอ้ยหางขาด
หางขาดนี่วะ
เขาเพื่อนเลยเขาดิ หางขาดครับหางขาดพลาดพลาดพลาด สามสิบสองวีครับ
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งหางก่อน
หางโตมาไหน
โอ้ครับมันไปบ่ได้ไหม เออนั่นแหละเขาว่าเผาแห้งบูด มันเผาหล่อนหย่อยลงมา
หลังแช่พุ่นเนาะ
อืม